สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมบีมนะครับ สี่ห้าแปดเจ็ด วันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสพาคุณตานะครับ มาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ และทีนี้นะครับ ผมก็เลยมีเวลาว่างเยอะเหลือเฟือเลยนะครับ เลยลองมาศึกษาเรื่อง BMI นะครับ โดยคุณพ่อผมนะครับ นะ มาสอนผมเรื่อง BMI เมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็ได้ตรัสรู้นะครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเราจะต้องเช็คยังไงนะครับ ให้เราได้ค่ามาตรฐานแบบหล่อเท่แบบเทพบุตรกันไปเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงก็เป็นเทพธิดาเลยนะครับ นะฮะวันนี้เราจะมาสอนนะครับว่าหาค่าคำนวณยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมนะครับ น้ำหนักอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ผมน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เดี๋ยวผมจะหานะครับว่า ผมควรน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ โดยการเอาส่วนสูงมาคูณนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า
เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวบีมสูงเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เมื่อกี้พูดผิด นี่ครับ อ่าพอเราคูณแล้วเราจะได้สามนะครับ
แสดงว่าเอาหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าคูณสองรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เอามาคูณ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า เพราะว่าเป็น
ยี่สิบจุดเจ็ดห้าเป็นค่าอะไรครับค่าวิเคราะห์ค่าคงที่
ค่าวิเคราะห์ของที่ครับ ผมว่าเราควรน้ำหนักเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับเราได้แล้วนะครับ คือ หกสิบสาม ครับ ซึ่งผมควรน้ำหนัก หกสิบสาม ครับถึง
ตอนนี้คุณบีมเท่าไหร่ครับ
แปดสิบ กว่าเลยครับ
แปดสิบกว่าซึ่งถ้ามาหกสามปุ๊บหล่อเลย
ใช่ครับ ตอนนี้อ้วนอยู่ครับ เดี๋ยวต้องลดน้ำหนักแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย